ก็แพ้
ก็ เราลูกเกมแรกก็ครึ่งแรกเราก็ค่อนข้างจะสูสีเขาครับอีกครั้ง กรรมการอาจจะเป็นส่วนบ้างครับแต่มันก็ไม่ใช่อุปสรรคครับแต่พอครึ่งหลังเรากลับมาแล้วเราโดน2ประตู แต่ลูกทีมของเราโค้ชของเราสตาฟโค้ชของเราประธานสโมสรรวมทั้งบอร์ดบริหาร บอกว่าเมื่อใดยังไม่ยินเสียงนกหวีดเราจะไม่ท้อครับเราจะสู้จนสิ้นเสียงนกหวีดครับแล้วพวกเราก็ทำได้ครับ
สองลูกช่วงทดเวลาบาดเจ็บนี่คิดว่าตอนนั้นเราจบแล้วยังตอนนั้นอาทิตย์แล้วหมดเวลา
ไม่ครับผมคิดทุกครั้งเมื่อลงสนามว่าคือมีอย่างเดียวครับถ้าจะจบคือต้องหมดเสียงนกหวีดจากกรรมการครับ ไม่นั้นเราก็ไม่หยุดวิ่งเนี่ยแหละครับตราด FC ครับ
อยากจะบอกเพื่อนๆยังไงบ้าง
ก็วันนี้เพื่อนทุกคนเล่นกันได้สุดความสามารถแล้วครับเราพยายามกันเต็มที่แล้วเราสู้กันจนวินาทีสุดท้ายครับและพวกเราก็ทำสำเร็จครับ ครับผม